นี่อะไรนี่อะไร ดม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 กินไหมกินไหม ชิมไหม
เดี๋ยวต้องให้
ไม่สนใจ
ใช่
สุขสันต์วันเด็กครับยินดีต้อนรับสู่ PopPopPET มากับรายการ Pet Parade รายการที่จะพามาเรียนรู้สัตว์เลี้ยงมากขึ้นนะครับผม เอ็ม ซี อันยองนะครับสวัสดีครับ ทุกคนวันนี้วันเด็กใช่ไหมครับเราอยากแนะนำให้เรื่องลูกหมูสามตัวน่าจะทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมครับลูกหมูสามตัวสร้างบ้านฝังสร้างบ้านไม้แต่สร้างไม่ดีเลย แล้วก็โดนกินแล้วนะครับแต่ ลูกหนึ่งสร้างบ้านอีทาแล้วคงไม่ตายแล้ววันนี้เชิญแขกรับพิเศษยังไม่ตายเชิญแขกรับพิเศษนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ โอ้ยตัวเล็กมากโอ้ยสั่งบันได้ไหมครับ
ค่ะ <laughs>
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะนะคะเฟื่องนะคะหุ้นส่วนร้านพอร์ตเอ็กโซติกซูค่ะ
อ๋อเป็นซูเต้มีหมูด้วย
มีสัตว์หลากหลายชนิดเลยค่ะอ่ามีสิงโตนะคะมีแรคคูนมี fennec fox ลิงมีเต่ามีแบบเยอะมากๆเลย
อ๋องั้นทุกคนถ้าติดตามเอิงน่าจะมีโอกาสที่ดูสิงโตนะครับเอิงนั่งก่อนไหมครับ
ได้ค่ะ
แล้วตัวนี้พันธุ์อะไรครับ
น้องหมูแคะตัวนี้เป็นสายพันธุ์ Potbelly เวียดนามค่ะเขาจะเป็นหมูแคะที่ตัวเล็กค่ะจะตัวไม่ได้ใหญ่มากจะต่างจากหมูแคะทั่วไป
เอิงตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้ไซส์หนึ่งเดือนค่ะ
อ๋อ
น้องยังกินนมอยู่
น่าเด็กมากเลยตอนนี้โตขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะมีขนาดโตขึ้นค่ะเต็มที่ประมาณสามสิบโลค่ะ
แล้วลูกลักษณะเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าลักษณะของน้องอะค่ะจะไม่เหมือนกับหมูทั่วไปนะคะซึ่งเขาอะค่ะจะมีลายตรงนี้ก็คือจุดสีดำค่ะแล้วก็จะมีเหมือนแบบหนังสีแบบออกชมพูอ่อนจะต่างจากหมูทั่วไปหมูเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต่างมากเพราะขาเขาจะสั้นหน้าสั้นแล้วก็ขาสั้น
อ๋อ พันธุ์นี้ทุกตัวลักษณะเคลือบคล้ายกันใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะก็คือลักษณะจะคล้ายๆกันแต่ว่าลวดลายจะต่างกันไปค่ะเพราะแต่ละลายก็คือจะไม่เหมือนกัน
อ๋อแล้วก็ตัวนี้ไม่มีแม่เออใช้นมอะไร
จะให้กินนมแพะค่ะคือถ้าสมมติว่าน้องครบประมาณหนึ่งเดือนเราจะแยกออกมาจากคุณแม่แล้วก็จะมาป้อนนมเสริมแล้วยิ่งการที่เราป้อนน้องเนี่ยมันจะทำให้เขาแบบจะเชื่องน่ารักมาก
อ๋อลองให้นมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอ้โห นี่อะไรนี่อะไร ดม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 กินไหมกินไหม ชิมไหม ไม่สนใจ
ใช่ค่ะเขาเพิ่งกินมาเดี๋ยวเราป้อนให้น้องเอาลูกมา
โอ้
นี่ค่ะ
ต้องดมก่อน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ใช่ น่าจะอิ่ม
แล้วปกติถ้าโตขึ้นงั้นกินอาหารอะไรครับ
ก็คือถ้าสมมติน้องโตขึ้นเราสามารถให้เขากินหลากหลายอย่างเช่นกินนมกินผักกินผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีอาหารเม็ดของหมูนมอยู่แล้ว
อ๋อทุกอย่างได้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วผมอยากรู้นะครับประเทศไทยร้อนมากแต่ผมได้ยินว่าหมูไม่ชอบอากาศร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเขาจะไม่ชอบอากาศร้อน เขาสามารถอยู่ในห้องแอร์ได้นะคะ อากาศถ่ายเทได้ เปิดพัดลมให้เขาก็ได้ ถ้าร้อนมากก็จะไม่ดี แต่ว่าถ้าถ้าแบบอากาศแบบร้อนมากจริงๆ เราก็จะเหมือนแบบมีมีน้ำใส่กะละมังไว้ แล้วเขาก็จะเดินไปเล่น
แล้วปกติชอบเล่นอะไรครับ
ชอบเล่นลูกบอลแล้วก็บางทีก็ชอบแช่น้ำด้วย ถ้าอยู่กับคนเขาก็จะชอบอ้อน ชอบมาซุกเคยเหมือนแบบปล่อยน้องไว้หน้าบ้าน เขาเห็นเราเข้าไปในบ้านเขาก็จะเหมือนเอาจมูกอะไปดันๆประตูเลื่อนเข้ามา เพราะเหมือนไม่เห็นคนอะไรเงี้ย ก็จะอ้อนติดคน
แล้วผมอยากทำว่าลูกหมูมีความสามารถพิเศษไหมครับแต่นอนอยู่
เอาไหม
อ๋ออยากอยู่กับแม่เลย ลูกหมูจำเจ้าของไหมครับ
จำได้ค่ะ
โอ้แล้วถ้าเรียกชื่อเรื่องนั้นมาไหมครับ
มากค่ะ
โอ้
ถ้าเราฝึกเขาเราอยู่กับเขาแล้วเขาคุ้นชินกับเราอะค่ะ เราก็สามารถเรียกน้องมาหาเราได้
แล้วปกตินอนวันละกี่ชั่วโมงครับ
คืออันนี้นับไม่ได้เลยค่ะ กินเสร็จปุ๊บก็คือหลับ ต้องมีคนเล่นด้วย แต่ถ้าไม่มีเขาก็นอน
ชีวิตดีเนาะ
ใช่ <laughs> ชีวิตดีกินแล้วก็นอนค่ะ
<laughs> อ่ะปกติพันนี้ใช้ห้องน้ำยังไงครับ
ไซส์เนี้ยเด็กๆอ่ะคือเราจะเอากระมังอ่ะแช่น้ำแล้วก็ให้เขาลงไปแช่ แล้วเขาก็จะอึออกมา พอเขาเริ่มโตขึ้นนะคะเราก็สามารถฝึกเขาเข้าห้องน้ำสัตว์ได้
โอ้เก่งมากเลย ขนยาวมากนะครับแล้วขนร่วงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ มันจะผลัดขนตอนโตค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าขนของหมูแคระจะไม่ค่อยได้เยอะค่ะ
อ๋อ
จะบางๆ
อืมครับผม
ใช่ค่ะ
โอ้ยอ้วงนะอ้วงนะ
ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพันธุ์นี้อ๋อไม่เลี้ยงไม่ยาก
ใช่ค่ะ จริงๆเลี้ยงไม่ยากเลย
อ๋อแล้วก็ไล่ที่เลี้ยงอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณครับฝากร้านหน่อยครับ
ได้ค่ะ คือสำหรับใครนะคะที่อยากจะเลี้ยงสัตว์ exotic อะค่ะของร้านเราก็คือจะมีสัตว์ทุกชนิดเลยนะคะ สัตว์ปีก สัตว์น้ำ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ก็สามารถติดต่อที่เพจร้าน Paws Exotic Zoo ได้ค่ะ แล้วก็มี TikTok นะคะ แล้วก็มี ไอ จี ด้วย สามารถ search Paws Exotic Zoo แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ
ขอบคุณที่มาให้ดูลูกหมูด้วยนะครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ถ้าอยากรู้สัตว์เลี้ยงอื่นจาก PetParade กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออย่าพลาดวิดีโอของเรานะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ